อ้อเจอละ
Now arriving at Lijiang Tower.
หลีเจียงเหรอ
Prepare to attack.
รถฮอกฮะ
Select your hero.
ได้วะ <laughs> โอเค มาโฟกัสที่เกมดีกว่า มีเกนจิมีพาร่าโอเค ขอบคุณที่ host ให้นะครับ คุณ
Round
ป้าม
Capture the objective.
พาร่าและเกนจิ เซตเดิมเพิ่มเติมมันมีไรฮาร์ด
The objective is
ถอยก่อน เฮ้ย มาไงวะ เฮ้ย เดี๋ยว โหยโดนอีกแล้ว โดนพาราไล่กดฮะ เดี๋ยวนี้เขาเอาสูตรเมอร์ซี่ลูซิโอแล้วฮะ เกจิเราแล้วก็ตายอนาถ คือเซตเขาเหมือนของเรามาก ยกเว้นแค่ เฮ้ยอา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 เรียบร้อย incoming แม่งเปิด incoming แล้วตายเนี่ยนะ เฮ้ยใครผลักไปผลักกู มันผลักแค่สองต่ออ่ะ ดูนะลูซิโออย่างนี้ผลักอ่ะ โอ้พาร่าแม่งผลักสองต่ออ่ะ อุตส่าห์หุมได้เมอร์ซี่แล้วอ่ะจะฆ่าเมอร์ซี่แล้ว โอเคครับเปลี่ยนเอาไรฮาร์ดมาแล้วฮะ โดนอยู่ ต้องเอาอีก โดน ลงไปเลยจ้า ลงไปเลยโอ้ยกูลงไปด้วยหมูมันตายอย่างมันไม่ตายชัวร์ อะไรวะหมูรอดได้ไงอ่ะกูโดนผลักตก 2-3 รอบแล้วเนี่ยโคตรเกลียดเลย ทูบาฮาร่าเลย มันคุ้มไหมเนี่ยเมอร์ซี่ชุบเมื่อกี้ อ้าวกิจเอ้ยไม่กิจิไม่ตายวะไม่กิจิไม่ตาย ไม่มีใครสอยพาราได้เลยไงวะ กูสอยกิจิได้แม่งเอ้ย ไม่มีใครสอยพาราได้เลยเหรอ จะไม่มีใครสอยพาราเลยเหรอโอ้แฟง2 คิวเหรียญทอง what the fuck นั่นแหละฮะผมถึงสนใจ3 คิวเหรียญทองนั่นแหละผมยังตกใจอยู่เลย คือ DPS ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ มันฟรีมากพาราฝั่งมันอ่ะและ DPS เราไล่เก็บไม่ได้อ่ะและไปตายด้วยอ่ะ น่ามีคนบอกแล้วให้คิวพาราแต่ไม่มีใครคิวได้เลยอ่ะ นั่นแหละมีผมคิวอยู่อ่ะแล้วผมคิวพาร่าไม่ได้เลยไงพาร่ายังไม่ตายเลยมั้งอ่ะดูท่ายังไม่ตายเลยอ่ะ
1. Round
เอาแม็กกี้มาแล้วฮะ สลับ โอ้นั่นไงมาสเต็ปเดินผลักนั่นไงต่อสองคนอะไรวะมึง เฮ้ยโดนดึง โอ้ตายแล้วแม่งจบแล้วชีวิตผมจบแล้ว
The objective is now active.
จบแล้วชีวิตผมไม่เล่นละ ลิงก็ได้วะมา ยังไง damage มันมีเกจิผมช็อตไล่ช็อตเพื่อซับให้ตายไปข้างแล้วกันตัดกำลังฮะ แวแวอินสแวแว หือ เมอร์ซี่ตายฮะโอ้ยเดึกโอ้โห พาร่ายังไม่ตายอ่ะ แม็กกี้มึงเอา76มาเหอะ เออตายที มี กิจิไหนวะตายยังกิจิ เออเฮ้ยดึก กันหน่อย ลงไปเลย ลงไปเลย ตายไป ยึดได้นาทีโอ้ยวันจะยึดได้ มันเอาอะไรมาวะ เออเบียด76มาละ เออพาร่า เริ่มมาพาร่าเราเริ่มมาว่ะ กูมาเอาก่อนเลยโอ้ยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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  ซับไปไหนซับมาเน่ซับซับ ตายไปซะ โอ้ยโอ้ยโดนผลักโดนผลักโดนผลัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่ง แม่งชุบอีกฝั่งนั้น มอสซี่อยากเข้าไปลึกมึงมีอันตีมึงก็โอ้โหมึงชุบเลยเหรอมึงเรียกชุบไปเปล่าคนตายน้อยนิดเดียวเองนะ เรียบร้อย ช็อต ช็อต เอามึงก่อนเลยเมอร์เซ่เอามึงก่อนเลย กูไปละ <laughs> โอเคไปแล้ว5 4 3 เออกูตาย จบแล้ว โอ้โหลูซิโอ จบแล้วต้องเข้าแล้วเข้าไม่ทันแล้ว โอ้ยกระเครียดกระตายไอ้เวรเอ้ย
Score 0-2.
โอ้ยเล่นหมูดีกว่าช่วยคิวดีกว่าไม่งั้นไม่ไหวอ่ะเมื่อ เดี๋ยว ใครไปเอาดีว่ามา ผมใช่ไงครับผมถึงบอกไงว่าเมอร์ซี่รีบชุบไปฮะรีบชุบเกิน มันจะชุบไปตอน คือตอนเนี้ยเมอร์ซี่เปลี่ยนเลยอะเปลี่ยนมาเล่นไอ้นี่แหละ เล่นมักกี้นะฮะ ไม่กูไม่โดนวะ โอ้ยไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์เวน เคาน์เตอร์เวนเลย ไหลเอ้ยไม่ตายวะ กูละ damage โคตรเยอะเลยเว้ย เดี๋ยว damage ขาดใช่ไหมถึงค่าไม่มีใครตายเนี่ย มาจะติดเลฟ for about อีกแล้ว เฮ้ยกดผิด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 อยู่กูกด emote ทำไมวะ เมอร์ซี่ เฮ้ยมึงไม่ตายวะโอ้ยไปกูโดนกูคนเดียวอีกแล้ว เอ้ย ฆ่าได้สักที ข้ามีพลังเมอร์ซี่ตายไปหมด โอ้ยทันเว้ย
Nice.
วู้ เฮ้ยเหนื่อยเว้ย เฮ้ยเหนื่อย ต้องงี้เซ่ มา ฮะ พาลาตาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยอะเยอะเยอะเฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเยอะเยอะไอ้เหี้ย ไม่บอกไม่ไปเข้าจุดกันหมดเหลือกูอยู่คนเดียวเว้ยเลย โอเค อย่างน้อยก็ช่วยถ่วงแล้วกัน คือแท้ที่มันจะ ไอ้นี่นะมันมาลุมผมคนเดียว โอ้โหปายาอัดเลย โอ้ยติด เฮ้ยติด โอ้โห
Back, back.
แบ็คไม่ทันแล้ว
Okay, good job, good job.
ยังอยู่เว้ยไอ้โรติโอมึงจะผลักกูไม่ตายเว้ย ยังอยู่มึงจะผลักกูแต่มึงผลักกูไม่ออกเว้ย มึงยิง นั่งขาดโว้ย บินม่อนอย่างเป็นแมงวัน
Go, go, go. Congratulations. Go.
เฮ้ยไม่โดนวะ โอ้โหลงมาดี โอ้ยตาย เออสวยนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ย
Nice
โอ้ยได้ไงวะ ได้ไงวะ
Score 2-2.
เฮ้ย มันข้อทรหดวะดานี้ ตอนนี้มันทรหดไปเปล่าวะ เออน่าได้อยู่แหละน่าพลิกล็อกหน่อยถ้าชนะก็กลับมา2008ไอ้เจ็ดเดี๋ยวไปโฟกัสเอาไอ้นู่นก่อน แม่นเหลือเกินเฮ้ยกูก็ตายกูก็ตาย เออตายที ชิบหาย กูถอยก่อนยิงก่อนมันก่อน <laughs> เรียบร้อยกระสุนมันหมดก่อน ข้ามี พลังพลังพลัง ข้ามีพลังแล้วโว้ยเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเลือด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 แม่งโคตรเกือบ แม่ง hardcore hardcore บ้าบอดีเดือด โอ้ยโดนชนไอ้เหี้ยลาก่อน
For last time.
โอ้โหสวยเอ็นนาได้อยู่ โอ้แม็กกี้ตายว่ะ Warning ชิบหายแล้วแอนนาตกแอนนาตกเฮ้ย เดือดเดือดเฮ้ยเก็บยาเก็บยาเก็บยา อย่า warp เลยนะริปเปอร์ warp แค่นั้นนะอย่า warp เลย นี่เกนจิ เกนจิอาจารย์มึง จะตายกูจะตายเออโดนลุม ได้อยู่แม็กกี้ได้อยู่ เออต้อง
Why have sleep? Why have sleep?
เมอร์ซี่นาย
Ripper sleep.
I'm coming.
สวย ตัดอะไรฮะได้ โอ้ย โดนดึง เอ้ย thank you โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Go, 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 go.
วู้ฮู้ GG โว้ย
Good job, guy.
โอ้ย GG ครับ GG ครับ คนไทยแน่ๆที่พูดอ่ะ
Play of the match.
โอ้ยพลิกโว้ย come back is real โอ้ย โอ้ย เหนื่อยเฮ้ยเฮ้ย เกือบแพ้อะบอกเลยเกือบแพ้ come back is real ฮะ